เชิญมูฮัมหมัดียะห์ดารุสลามดารุลมุมินีนดารุสะอาดะห์ขอเสียงตบมือให้ทีมแชร์บอลด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญทุกทีมเลยครับทุกทีมเข้าสู่กลางสนามได้เลย ทุกทีมเลยครับด้านหน้าสนามนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายกฎกติกาในการเล่นเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็จะได้สนุกไปด้วยกัน เดี๋ยวขอบังสตาฟอัตตอนะครับทีมเยาวชนบังอัตฮากับบังดานิสเอาเก้าอี้มาตั้งหน่อยครับมีอยู่ตรงนี้ครับสีขาวซ้อนกัน2อัน แล้วเดี๋ยวเรายืนสตาฟไว้ข้างหลังด้วยกันตกนะครับ เชิญด้านในเลยครับ ด้านนี้เลยครับตั้งแถวนี้เลยฮะ โอ้โหเหมือนมาเล่นกีฬาสีเลยอ่ะ จริงๆเหมือนมาเล่นกีฬาสีเลยย้อนยุคอ่ะ
โอ้โหของทางด้านมูฮัมหมัดียะมาในชุด
ทำอะไร อันนี้มูฮัมหมัดียะห์มาในชุดสีเขียวเลยทีเดียว
สีเขียว โอ้โหสวยนะสวยสวยสวย
นะ โอเค ขอแถวยาวแถวตอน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  ทีมต่อไปครับมาเลยครับ มาเลยครับ
ทีมต่อไปก็เป็นทีมของทางด้านดารุสลาม
ดารุสลามมาโอ้โหมาเป็นลูกกระต่ายเลยทีเดียวสำหรับดารุสลาม
แล้วก็ โอ้ดารุสลามมาในทีมชุดกระต่ายนะโอ้โหดูผู้เล่นนี่แต่ละคนกรีดการ์ดกรีดการ์ด
โอเคเข้าแถวเลยฮะ มาแล้วดารุสาดะ
แล้วก็ต่อไปก็
มาเลยครับ
ของทางด้านดารุสอาดะห์นะครับของสี่บ้านเรา
โอเค โอเคนะฮะ
นะครับ แล้วก็
แล้วก็
ทางด้าน
เนี่ย นูรุดดีนมานูรุดดีนมานูรุดดีนมา
นูรุดดีนก่อ 30 นี่
โอ้โหนี่คือเหมือนแบบ
โอ้โหเป็นไง
มิติใหม่ของการจัดการกุศลเลยทีเดียว
โอ้โหเป็นไงแล้วถือธง
มา นูรุดดีน
นี่คุ้นๆนะ
มานูรุดดีนนะ
โอ้โห
ต่อไปทีม ดารุลมุมินีนมาหรือยังเอ่ย
แม่จัดหนักจัดเต็มเลยแต่ละคนนี่ นะครับ รบกวน ยืนเว้นช่องไฟให้สวยงามหน่อยนะครับเพื่อจะให้ถ่ายรูปนะครับให้สวยงามนะครับ
ดารุลมุมินีนมายังครับ โอเค ยังไม่มาเหรอ อยู่ไหนแล้วครับบังโทรให้หน่อยนี่โทรให้หน่อยครับ อาตอครับอาตออยู่ไหน
อาตอแม่บ้านอาตอขายของอยู่หรือเปล่า
อาตอโอ้โหขายของโอ้โหทิ้งร้านกันเลยทีเดียวใครที่ว่างอยู่ช่วยไปขายหน่อยนะครับ
<laughs> รบกวนนะครับตอนนี้นะครับ
อุ้ยอาตาฮาเล่นยอมไม่ได้เอายาวเกินไป
คณะ อาตอ เอาเต็มระบบเอา
โอ้โห
จัดหนักจัดเต็มเลย1 ปีมีครั้งหนึ่งไม่ไงโอ้โห
โอ้โห
นี่มาในเต็มอาตอลิกุลจันนะนะครับโอ้โห
แม่ <laughs> โอ้ย
โอเค
หัวจะปวด
โอเค
หัวจะปวด เหลือดารุลมุมินีนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ โอ้โห เดี๋ยวขอถามมุมินีนแป๊บหนึ่งนะว่าถึงไหนแล้ว นี่ถึงไหนแล้วเอ่ย เหลือดารุลมุมินีนนะ เอาอย่างนี้ นี่ เดี๋ยวฟังกติกาไปด้วยนะเพราะว่าเขากำลังเดินทางมานะครับสักครู่หนึ่ง โอเค
ก็ระหว่างนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสสนะครับวีรวุฒิลักเที่ยงนะครับพรรคประชาชนนะครับแล้วก็สกนฤนันท์มนนะครับห่วงทรัพย์นะครับสมาชิกกรุงเทพมหานครนะครับขอขอบคุณนะครับที่
ห่วงทรัพย์ห่วงทรัพย์ห่วงทรัพย์โอเค
ห่วงทรัพย์นะครับห่วงทรัพย์นะครับขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะบอกกันก่อนนะครับทุกคนฟังนะครับทุกคนรบกวนนิดหนึ่งครับ สาย A นะครับ ได้แก่ทีม นูรุดดีนสาย A นะครับ อัตตอ แล้วก็ดารุลมุมินีนนี่คือสาย A นะครับ
โอ้โหสาย A
ขอเสียงตบมือนะฮะนี่สาย A
สาย A
สาย B นะครับจะมีดารุสลามดารุสะอาดะห์และมูฮัมหมัดียะห์ครับ
โอ้โห
อันนี้คือ
สนุกสนุก
สาย B นะครับ ทีนี้ กฎกติกาเนี่ยผมบอกทำความเข้าใจก่อน ทุกคนฟังให้ดีนะ เราจะได้ไปในทิศทางเดียวกันและก็ ต้องบอกก่อนนะทุกคนวันนี้เรามาแข่งแบบเชื่อมสัมพันธ์นะครับ อะไรที่มัน safe ได้เรา safe
ใช่
ทุกคน เพราะฉะนั้นกฎกติกาเนี่ยเหมือนเราตอนเล่นเอาแบบคร่าวๆเลยเหมือนเราเล่นตอนประถมอ่ะ บอลเนี่ยจับได้แค่3วินาทีเท่านั้นนะครับ3วิ เราจะก้าวอย่างนี้ได้ รอบขาอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าท่านวิ่งกรรมการเป่าทันทีท่านฟาวก็จะส่งลูกข้างสนามกรรมการนะครับ บางมูฮัมหมัดนะครับบาซัน บางมูฮัมหมัด บางจานมัด
คือ9ได้1 9และ 9แต่ครับ
ก้าวได้1 ก้าว ถ้าท่านจับวิ่งฟาวทันที
ใช่
อีกทีมตรงข้ามต้องส่งลูกด้านข้าง
ใช่
นะครับห้ามวิ่ง2ห้ามแย่งบอลที่มือ เพื่อนได้บอลอยู่ดึงแย่งอย่างนี้ฟาวจ้ำบอลทันทีกรรมการต้องโยนบอลและจ้ำบอล ต่อไปนะครับ ห้าม ส่งบอลเนี่ยส่งได้กับพื้นนี่ส่งได้ท่านจะโยนท่าไหนก็ได้แล้วแต่ท่าน โยนได้เลย นะครับห้ามบอลเลี้ยงอย่างนี้ไม่ได้นะเลี้ยงเป็นบานอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ฟาวทันทีนะครับ กระแทกกันหรือชนกันอยู่ที่ดุลพินิจของอาจารย์ถ้ามันฟาวแรงจะยิงจุดโทษ ชูด1ลูก2คะแนน แต่ถ้าฟาวลูกโทษเนี่ย1คะแนนโอเคไหมครับเพื่อความเท่าเทียมกัน นะยิงลูกโทษเนี่ย
ห้ามใช้เท้า
เอาจุดตรงนั้นนะครับมีจุดตรงนั้นไปตรงนู้นโอเคครับเฮ้ยหรือไม่งั้นตรงกลางเนี่ยมันใกล้ไปนะครับ
อาจารย์มีคนส่งถามมาว่า
มีใครสงสัยอะไรไหม อะไรนะฮะ เตะไม่ได้ถ้าโดนเท้าเตะฟาวทันที นะครับ ตัวปัดเนี่ยท่านออกไปได้ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าคนฝั่งตรงข้ามห้ามเหยียบเส้น ถ้าเหยียบเส้นฟาวทันทีต้องส่งลูกนะครับส่งลูกทันที ฟาว คนปัดถ้าท่านไปปัดตะกร้าเขาก็ไม่ได้นะกรรมการ ปัดโดนตะกร้าตะกร้าร่วง ฟาวห้ามโดนตะกร้า
จุดโทษจุดโทษ
นะครับคนเป็นตะกร้า ตกไม่ได้ตกไม่ได้คะแนนนะ ถ้าตกไม่ได้คะแนน รับอยู่ที่มือเท่านั้นถึงจะได้คะแนน โอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะมีใครสงสัยอะไรไหม กระโดดชูตอย่างนี้ได้เหมือนกันไม่ใช่ปัญหาครับแค่ท่านห้ามวิ่ง นะครับห้ามชนกอดจนโอ้โหย อย่านะเอาแบบว่าซอฟๆอันไหนถ้ายั้งได้ยั้งนะครับเราถ่ายทอดสดนะครับเพราะฉะนั้น
มี VAR อยู่ ใช่
เราอยากให้เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันในชุมชนของเราใกล้เคียง6สถาบันนี้นะครับ โอเคนะครับ ครับ คนถือตะกร้าซ้อนได้เลยครับ สมมติ ช้อนสมมติโยนไปแล้วลูกมันกระเด้งอ่ะ คนถือตะกร้าเนี่ยแต่ไม่ใช่ไปคว้าจากพื้นนี่ไม่ได้ ลูกมันกระเด้งแล้วลอยมาตักเลยอย่างเงี้ยได้ ไม่เป็นไร ลูกออกหลังออกข้างก็เตะโยนข้างเหมือนเดิม นะโยนข้างโยนข้างอย่างเงี้ย นะครับโยนข้างๆเนี่ย ก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎจริงๆผมไม่รู้ว่าเขาให้เขาชูตหรือเปล่า ชูตได้เลยก็ได้หรือว่าจริงๆแล้วเขาจะให้รับกัน ต้องเป็น2จังหวะ ต้องเป็น2จังหวะเท่านั้นไม่ใช่อยู่ข้างๆแล้วท่านชูตเลยนะต้องเป็น2จังหวะ
ใช่ครับต้องเป็น2จังหวะฮะมัน
เท้ากระดกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้ากดจริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่ได้หรอกแต่ว่าของเราอ่ะใส่ไปเถอะเลยครับท่านจะกระโดดชูดเอาให้ตรงแล้วกัน
ใช่ใช่ยังไงก็ได้นะครับ
เอาให้ตรงแล้วกัน
ไม่ต้องโอเคนะ
เอาให้ตรงแล้วกันนะครับ ครับ รับได้คนรับล่วงไม่ได้คะแนนนะครับ รับได้แล้วแต่ท่านตกคะแนนนั้นไม่ได้เริ่มใหม่ทันทีโอเคนะครับ ค่อยๆเดี๋ยวเราดูทีมแรกแล้วกันและศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับเราอยู่กันทั้งคืนวันเนี้ยนะ จนกระทั่งท่านจะได้ถ้วยทุกทีมนะครับ เราจะเอาผู้ชนะที่มีคะแนนเยอะที่สุด เอาลำดับที่1ที่2ของสายเข้าไปเจอกัน เพื่อ เข้าไปชิงชนะใครชนะในรอบต่อไปก็จะเข้าไปชิงชนะที่1ใครแพ้ก็ชนะที่2ชิงที่3แล้วก็คนที่เป็นที่3ของสายไม่ต้องเสียใจครับท่านก็ได้ถ้วยถือว่าเป็นที่5ร่วมไป โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาที่1กับที่2ของสายเข้ารอบต่อไปเท่านั้นในรอบแรกนี้ ดารุลมุมินีนมายังครับ ดารุลมุมินีนว่าไงฮะ มาแล้วใช่ไหม นี่เข้าใจนะ
อาจารย์มีคนถามว่าผู้เล่นเนี่ยอายุต่ำกว่า 25 เนี่ยมีอะไรพันไม้พันมือไหม
เดี๋ยว อายุต่ำกว่า 25 ต้องใส่เสื้อกั๊กนะครับยกมือเลยครับ1ทีมมีได้4คนไม่เกิน เดี๋ยวพอเวลา ขอดูครับไม่ต่ำกว่า 25 ครับ ดารุสลามไม่ต่ำกว่า
ไอ้โจยะไม่ใช่อะ โจยะน่าจะไม่ถึง
25 มีได้แค่4 คนต่ำกว่า 25 นะ4คน ฮะ พอ4คนเพื่อไว้เปลี่ยนกัน แต่ถ้าเราไหวก็ไม่เป็นไรไหวก็ไม่เป็นไรแล้วอยู่ที่เราหนู2คนก็2คน อะไรนะ อ๋ออายุห้ามถามเลยใช่ไหมตอนนี้ โอเคนะ ซื่อสัตย์กันนะครับเดี๋ยวเรามาใส่เสื้อกั๊กเฉพาะคนที่อายุน้อยเปลี่ยนอายุน้อยด้วยกัน อายุน้อยเปลี่ยนอายุน้อยด้วยกันในสนามมีได้แค่2คน
สองคนในสนามนะครับ
อามานะนะครับผมไม่พูดเยอะแต่อามานะของทุกทีมต้องมี
ใช่
นะครับผมเอามาอามานะนี่ให้ทุกคนนะครับถ้าผมจะไปตรวจสอบอะบางทีมันลำบากเพราะพวกเราหลายคนอามานะสำคัญนะครับท่านได้ชนะแบบสบายใจนะของท่านเลยโอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวดึกจนเกินไป
ใช่
คู่แรกเนี่ยจริงๆแล้วสาย A คืออัตตอกับดารุลมุมินีนเขายังไม่มา ผมขอสลับไปเป็นสาย B ก่อนเลยทีมแรกมูฮัมกับดารุสอาดะเตรียมตัวเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
โอ้โห
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับคุณครู
เป็นทาง
ขอทีมอัตตอถ่ายรูปครับอย่าเพิ่งออกนะครับ ถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในกรอบเพื่อมอบให้ทุกท่านนะครับ ทีมอัตตอถ่ายรูปเลยฮะ
ของแต่ละทีม เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญป้ายแอร์ดรอปเชิญครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ทั้งสองทีมรบกวนอยู่ข้างสนามนะครับรอถ่ายรูปเลยนะครับ
อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนแป๊บเดียว เร่งนิดนึงเร่งนิดนึงจะได้ไม่เสียเวลาดึกนะครับเอาเลยครับถ่ายตรงนี้เลยฮะเข้าเลยฮะ โอเค อ่ะ เปิดไฟไหน บังล้อปิดไฟพานี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับบังยูซุฟครับตายกล้องมองไม่เห็นครับ โอเคอ่ะ ดารุมุมินีนถ้ามาบอกถ้ามาถึงแล้วแจ้งด้วยนะครับ ช่วยดูขายของกันด้วยนะครับ
แม่บ้านอัตตอนะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปขายของต่อด้วยนะครับ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วไปขายของได้เลยครับเพราะยังไม่ได้แข่ง
ไปขายของได้เลยนะครับทางแม่บ้านอัตตอ
ทีมต่อไปครับ ทีมต่อไป นูรุดดีนครับถ่ายรูปเลยครับ
ก็สำหรับนะครับอาหารการกินนะครับ ประกาศมาทางร้านนะครับซื้อ50 บาทขึ้นไปท่านจะได้คูปอง1ใบนะครับ
ใช่เลยใช่เลย
เพื่อที่จะมาจับสลากนะครับ
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
เป็นเสื้อที่ระลึกนะครับ
โอเค
อย่าเพิ่งกลับกันนะฮะได้หลังจากที่ได้สลากแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะจับเป็นช่วงๆนะมาลิกนะ
ถือว่า ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวอามัดนะครับสองคนรับหน้าที่โฆษก
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับกัน
เดี๋ยวเราจะเสริมไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งกลับเรามีรางวัลแจกนะคืนนี้มีรางวัลแจกหางบัตรนะครับท่านเก็บไว้เดี๋ยวเรามีรางวัลแจกกัน
อย่าเพิ่งกลับกันนะฮะเพราะว่า ถ้าว่า ถ่ายรูปแล้วก็รบกวนไปพักผ่อนหย่อนใจได้เลยจ้ะ
โอเคทีมต่อไปครับดารุสาดาครับถ่ายรูปครับ
โอ้โหคู่แรกนี่ก็มันแล้วนะครับเป็นทางด้านดารุสอาดะห์พบกับมูฮัมหมัดียะห์นะครับ
โอเค โอ้ยแหมล้นเลยนะฮะ ล้นเลยทีเดียว
แหมแล้วแต่ละทีมนี่มีความพร้อมมากเลยนะบางนามีเสื้อ
โอ้ทำดีละ
ทีมโอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์เลย
เราเห็นแบบนี้เราก็โอ้โหมีกำลังใจแล้วเราจะจัดต่อไปในกีฬาใหม่ๆที่มันสนุกนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ให้ทุกคนได้มาร่วมกัน รู้จักกันนะครับ
สนุกสนานกันไปนะครับหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับก็
โอเคทีมต่อไปครับมูฮัมหมัดียะห์ครับเชิญเลยครับ
หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เชิญไปรับประทานอาหารได้ก่อนเลยนะครับ
คู่แรกนะครับเตรียมตัวเลยนะครับมูฮัมหมัดียะห์กับดารุสอาดะห์เดี๋ยวเรารอที่จุดปล่อยตัวเลยนะครับเราจะเดินปล่อยตัวออกมานะครับ มูฮัมหมัดียะห์กับดารุสอาดะห์
ส่วนทีมที่มาที่หลังนะครับที่ว่ายังไม่รู้กติกาก็ติดต่อทางท่านอาจารย์ฮัสซันได้เลยนะฮะ
ทีมที่หลังดารุลมุมินีนถ้ามาถึงแล้วนะครับติดต่อที่กองอำนวยการเลยนะครับดารุลมุมินีนนะครับ
ทีมไหนที่ยังไม่เข้าใจกฎกติกานะฮะ ปรึกษาอาจารย์ฮัสซันได้เลยนะฮะ
โอเค เดี๋ยวทีมมูฮัมอยู่ด้านข้างนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวปรึกษาหารือเรื่องแผนการเล่นได้เลยดารุสอาดะอยู่ทางด้านนี้เลยครับบางอาลีเอาน้ำกับสปอนเซอร์ให้เลยครับหนึ่งน้
โอ้โห ทางดารุสลามนี่ตึงเลยนะฮะนี่เป็นไง
ำคนละนะครับ
นำทีมโดยคุณครูนะครับโอ้โห
อาลีน้ำ2แพ็คนะครับน้ำ2แพ็คแล้วก็สปอนเซอร์นะครับ
แน่ แล้วก็ เป็นทางด้าน
สปอนเซอร์5ขวดนะครับน้ำ2แพ็คนะครับ
นี่ฮะมากหน้าหลายตากันเลยแหมมาในทีมกระต่ายนะฮะดู เหลือจะเชื่อ
ดารุลมุมินีนมาแล้วแต่งกายเลยนะครับ
นะครับ
พบที่กองอำนวยการเลยนะครับดารุลมุมินีน
นี่เขามาทีมนี้นี่เขากะมากระโดดโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะทีมกระต่ายเนี่ยฮะครู แม่ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถึงยังครบยัง ครบยังบ้างนี่ซึกครบยัง
ยังไม่ครบนะฮะเอาให้ครบนะฮะเอาให้ครบ
ครบยัง ครบยังบางเอกครบยัง
ถ่ายเป็นรูประลึก
ครบแล้วแต่งชุดเลย
ทีละลึกนะครับ
เดี๋ยวแต่งชุดถ่ายรูปนะครับ โอ้โห แม่ผมมองไปนี่ผมนึกว่าผมอยู่ในที่ไหนเนี่ย
แม่และนำทีมโดยครูโรบิอาแล้วก็เป็นทางด้านครูโตจิด้วยแม่
โอ้ย ยอม
โตจิวันนี้เอามะนาวมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ
โอเค